อ้าวฮัลโหล สวัสดีครับทุกท่านอยู่กันในเกม Garten of Banban นั่นเอง ซึ่งวันนี้ก็มามาเล่นกับ เกมเห็นดีกัน ซึ่งมันเกมมาจากใน พี ซี นั่นแหละก็ มันลงมาในมือถือแล้วก็เกมนี้ออกมานานแล้วเนาะ ก็ไปก็ไปลุยกันเลยดีกว่า Let's go คงไม่ต้องอธิบายหรอก อ๋อผมลืมบอกไปว่าผมความจริงผมอัดคลิปเสร็จแล้วล่ะ แต่ผมไม่ได้บันทึกเสียง ก็เริ่มใหม่แล้วกัน มาดูกันเลยดีกว่า Let's go อ่า ต้องอัดใหม่อีก <laughs> โอเค เสียงเด็ก โอเค โอเค เสียงเด็กหายไปแล้ว โอเค โอ้ คิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกัน โอเค โอเค เรามาแล้ว แล้วให้เรามาทำไม ที่นี่คือคือที่ไหน โอเค เราก็ต้อง อืม มีนั่นสินะ นั่นต้องเอาการนี่ ก็ถ้าใคร เคยเล่นก็ไม่เป็นไรหรอก ผมต้องขออนุญาตบอกก่อนว่าผมอัดคลิปใหม่ ขออภัยจริง โอเค โอเค โดน เดี๋ยวนะ อ๋อ โอเค ดูเหมือนว่าเด็กผู้ชาย เด็กคนนี้กำลังจะสู้กับนก สักอย่าง ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่ ก็ คงน่าจะ เกิดอะไรขึ้นกับ ที่ เด็กอนุบาลแห่งนี้ ซึ่งบอกว่าไอ้ที่นี่มันเป็นที่อนุบาล ก็ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ ผมจะรีบรีบเลย รีบกดข้ามไปเลย <sighs> ต้องอัดใหม่อีกแล้ว แล้วดูมันต้องเสียเวลาอีก มันช่างเจ็บปวดเหลือเกิน ต้องอัดคลิปใหม่อีกแล้ว โอเค คิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้ว อ้าว เฮลโหลเพื่อน เฮ้เฮ้โดน คู่ใจ โอเค ทำอะไรได้บ้าง อ่ะ ชน โอเค ใส่โดนบังคับให้ชน สวย เออ จะบ้าที่ไหน แต่จะว่าไป ไอ้นก จะบ้าที่ไหนมันจะให้เด็กนั่นคิดจินตนาการแน่เลยว่า เอ้ย ฉันกำลังจะสู้กับนก เนี่ยเหรอ สงสัยกำลังนึกถึงกัปตันแจ็คสเปโร่แน่เลย เลยชวนมันด้วย โอเค ปัง สวย เอ้ย นกไม่มีจิตหรอก นกบ้าอะไรไปอยู่ใน ในอันออฟบาท What the heck What the heck ท่านผู้ชมฉันว่าผมเจออะไรบางอย่าง มีนกจริงๆใช่ไหม ผมตาฝาดแน่นอน ตาฝาดใช่ไหม ฮะ ตาฝาดแหละ ใช่ ตาฝาด โอเค แล้วก็ แต่ขอไปดูข้างหลังก่อน นี่อะไร อ่าฮะ อ่า ไม่มีคีย์การ์ดสีเหลือง อืม ไหนดิ ไอ้ชนได้ปะ ไม่ได้ มันไม่ให้ชนสินะ ระบบสั่งมาไม่ให้ชนกระจก สุดยอด ไอ้ห่านี่ล่ะ อ้าว อยู่ไหนวะ อ้าว เรียกใหม่ โอเค กดดิ โอเค อืม อ๋อ ลืมไปมันไม่มีปุ่มขึ้นนี่หว่า เพราะว่าตอนนั้นผมเห็นนี่หว่า อ่า บดีแบนแบน สีแดงซะด้วย สีแดงแป๊ดนั่นนะเพื่อน อู้ อู้ เนี่ย ตัวเก้าอี้ก็พิเศษเหลือเกิน โอเค ว้าว ว้าว ว่างมาก และใหญ่มาก สนามเด็กเล่นเหมาะสำหรับเด็กอนุบาลจริงๆ ใช่ หรือว่าเราไม่ได้ตาฝาดตั้งแต่ต้นที่ผมก่อนที่จะเข้ามาวะ ผมไม่รู้ว่าไอ้นี่มันมีชีวิตจริงๆหรือเปล่า ขยับดิ เฮ้ย เฮ้ย ขยับดิ ถ้าแกไม่ขยับ ก็จะจะขับไม่ขยับจริงดิ อ่ะ โอเค ก็ชื่อมันโอมพิล่าเบิร์ด หิวเหรอ โอมพิล่าเบิร์ด ป้อนไข่หกฟอง อ๋อ อันนี้คือน่าจะเป็นแก้พัสดุให้ตามหาไข่ บิ๊กเพกปิอะไรไม่รู้ทำเถอะ เก็บไข่มาให้หมดเลยแล้วกัน เอาละ เอากดดิ กด กด แค่เจไปแล้วทำไม แล้วก็ตรงไหนอีก ผมจำได้นะ ผมจำได้นะผม โอเค โอเค เรียบร้อย ปิด เปิดสวิตช์แล้ว แล้วยังไงต่อ อ๋อ สายไฟจะขึ้นใช่ไหม ไอ้โดน ออกมาดิ ครับลูกพี่ ไปชนมันซะ ชนปุ่มนั้นซะ ไป รับทราบตาตาคำสั่งเงียบ ปัง <laughs> ชอบจริง โอเค แล้ว แล้ว แล้วคือ อ๋อ ไข่ เยี่ยมเลย อ๋อ ยัง ปุ่ม อ๋อ มันขึ้นไม่ โอเค ได้อ่ะ อุ้ย อะไรอ่ะ คีย์การ์ดสีเหลือง ขอบคุณครับ ว้าว ใจดีจริงๆเลยเจ้านกสีเหลือง ไม่ใช่ดิ โอพิเรียเบิร์ด ฉันไม่อยากจะเสียเวลากับการอัดคลิปนะเพื่อน ครับครับลูกพี่ <laughs> น่ารัก โอเค เราได้มาแล้ว ค้อน กับกระดาษ แล้วนี่อะไร อะไรไม่รู้ หนึ่งเหรอ อืม กระดาษหนึ่ง แต่แอร์มองอยู่หรือเปล่าเพื่อน โอเค โอเค ไม่ได้ขยับ อืม อ๋อ โดดได้ โอเค โอเค อันนี้อะไร อมพิลาเบิร์ดเขาพูดว่า อืม อ๋อ การหัวเราะคือ คือการรอยยิ้มที่ดีที่สุด โอเค ก็นะ โอเค ก็น่าคง คงไม่อยากจะยิ้มบ่อยมากเกินไป บางทีรอยยิ้มมากเกินไป อาจจะโดน เดี๋ยวนะ นี่อะไรอ่ะ รอยตีน นกเหรอ แล้วมี มีรูด้วย เฮ้ย บอกทีว่าว่ามันไม่มีจริง บอกทีว่ามันไม่มีจริง มันไม่มีจริง มันไม่มีจริง โอเคนะ โอเค จึ๊บ โอเค แล้วก็สั่งปุ่ม กด เล่นบุญ แต่คำถามที่ผมอยากจะถามคือ แล้วใครบ้าที่ไหน จะให้เด็กเล่นดูบ้างไหม หุบเหวลึกขนาดนี้ เดี๋ยวเชื่อเลยผู้สร้าง ผู้สร้างนี่คิดอะไรอยู่แน่เลย โอเค ถึงแล้วใช่ไหม ถึงแล้วใช่ไหม แต่ยัง โอเค ปึ๊บ เดี๋ยวเชื่อเลย แล้ว ดูอ่ะ เด็กที่ ฉันว่านะมันต้องไม่ใช่ที่ ที่แบบว่ามาดีๆแน่นอนอะ แล้วดูว่าเหวฮุบหุบเหวเนี่ยนะจะให้เด็กมาข้าม แล้วมาแก้ puzzle ไอเนี่ยเหรอ <laughs> มันไม่มีทางแบบนั้นหรอก เชื่อผมดิ เชื่อไหมล่ะ โอเค ผมเปิดเสียงนะไม่ได้ยินเผื่อว่า เสียงมันเปิดประตูแล้ว อืม อ้าวเดี๋ยวนะนี่อะไร โอเคฉันว่ามันไม่ใช่เรื่องดีๆเนี่ย เชื่อไหมล่ะไม่ใช่เรื่องดีๆ อืมเรียบร้อย เสร็จแล้ววะ อ้าวเฮ้ยไปไหนเนี่ยเฮ้ยใคร เดี๋ยวนะใครกดปุ่มใครกดปุ่ม <gasps> What the hell? What is that? Oh no. Oh my god. ว่าเตรียมต่อยหาเลย ไปโดนออกมาทีดิเฮ้ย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  ไอ้โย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  ชนปุ่มทีเพื่อนเร็วเร็ว เร็วเร็วฉันว่าไม่ดีละ วิ่ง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  ตบซะเอง ไอ้นกอมพิราเบอร์ เมื่อกี้ฉันขอโทษนะที่นะที่ฉันพูดอะไรไม่ดีออกไปก็ให้อภัยฉันเถอะนะ คือเราเรามาคุยอย่างสตินะเพื่อนใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหมไอ้โดน ใช่แหละผมว่าต้องรีบกดปุ่มหน่อยละ เฮ้ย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  อยู่ในห่างๆเพื่อน โอเคนะโอเคนะ No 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 ก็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  อ้าวไปไหนวะอ๋อตบแล้วอ๋อตบหน้าผาเยี่ยม โอ้ ดี ก็ดีแล้วอืม แล้วถ้าจบแล้วเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันจะมีอะไรอีกเปล่า คือว่าเรายังพลาดอะไรอีก หรือเปล่า ไม่มี ใช่ไหม ฮะ เดี๋ยวนะ ผมจำไม่ได้ว่ามีเทปมันอยู่นี่วะ ใครวะ ขอดูก่อน For you for you อ่ะ กดปุ่มตัวนี้ให้คุณกดปุ่มอ่ะ เสร็จแล้ว เฮ้ย เด็ดนี่ ขออนุญาตเปิด อือฮะ อุ้ย ฮะ อู้ อู้ ว้าว โอ้ว้าว ว้าว เกิดอะไรขึ้น เสียงดังคมคำเหมือนเด็กยังอยู่เลยอะ ถ้านั้นตอนที่มันได้ยินน่ะเกียคือตอนที่กดข้ามไปอะคือเด่นหายไปเลยอะ น่าสนใจแฮะ มันเกิดอะไรขึ้น ให้ทฤษฎีที่คาดการเดาไว้คือ ไอ้ที่นี่อนุบาลแห่งเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้น แล้วคำถามคือ แล้วมีนกอมพิราเบิร์ดได้ไง มันมีชีวิตได้ไงอ่ะ ฉันเริ่มสงสัยแล้วสิ โอเค โอเค แล้ว แล้วไงต่อ อ๋อ ปุ่มปุ่มปุ่มโทษที เรียบร้อย โอเค โอ้ นานี้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มีชั้นใต้ดินด้วย เหลือจะเชื่อเลยชั้นใต้ดินมีแบบนี้ด้วยแฮะ เดี๋ยวนะ ถ้าพูดชั้นใต้ดิน นั่นแสดงว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับกับข้างล่าง ชั้นใต้ดินแห่งนี้แน่ๆอืม เอาละฉันว่าจะจะเริ่มน่าสนใจขึ้นมาหน่อยละ แล้วดูดิ เครื่องเป็นแบบเครื่องจักรเนาะ โอเค เราก็ไปหาคำตอบกัน เกิดอะไรขึ้น กันแน่ สไลด์โดน ผมใช่แหละนะ อ้าว ไม่ตามมาเหรอ ขี้เกียจอะ สงสัยขี้เกียจโอเค หาคำตอบกัน อุ้ยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เสียอะไร เสียอะไรวะเสียอะไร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  อุ้ยฮู สัญญาณไฟสีแดงเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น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  <gasps> จัมโบ้จอร์จโอ้ my god ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย โอ้ อู้ ตายหรือเปล่าวะ ถ่ายเปล่าวะ ถ่ายยังวะ บอกที อ้าว อ้าว จบเลย เออ ก็จบแล้วสินะ อืม ก็ ก็คงมันจะมีเกมภาคสองใช่ไหม ใช่แหละ ผมว่ามันมีนี่ <laughs> ข้างล่างนี้แหละ ก็ผม อ่ะแล้วก็คงเพียงคงเทียนจบเพียงเพียงคลิปเท่านี้ก็ Garten of Banban ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย